มาแล้วครับผมชิ้นแรก ว้าว ทุกอย่างมันตะโกนออกมาหมดเลยแบบสตรอเบอรี่มะนาวโซดาอันนี้เข้าปากปุ๊บกลิ่นเนื้อตีเข้าไปเลย แกหิวป่ะ Make a list Eat with Alex คุณผู้ชมถ้าเกิด อี พี ที่แล้วได้ดูเนี่ยคือของหวานล้วนน่ะน้ำตาลในเลือดมันพุ่งสูงมากแล้วก็มันก็ตกเร็วมากแล้วก็แบบ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ The Mall Lifestore งามวงวานกันอีกแล้วครับผมที่ที่เราคุ้นเคยนะแล้ววันนี้เราจะมาเปิดตี้หาของอร่อยยกแก๊งกันกล้าพูดว่ายกแก๊งพี่มาคนเดียว และแน่นอนครับผมต้องเป็น Great Food และ Good Taste ด้วยซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ The Mall Dining ครับผมอยู่ที่ชั้น ห้า The Mall Lifestore งามวงวานนะครับผมพูดเลยว่าที่นี่เนี่ยความสุขใกล้บ้านของเหล่าคนรักการกินจริงๆแค่ที่ชั้น ห้า นะผมเรามีหมดเลยมีแบบร้านบุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างชานมไข่มุกร้านของหวงของหวานที่เรียกว่ารอต้อนรับคุณผู้ชมแขกเหรื่อทุกท่านครอบครัวเพื่อนฝูงที่จะมากินกินและกินกันที่ชั้นนี้นะผมแต่ว่านอกจากชั้น ห้า เนี่ยเขายังมีโซนที่ชั้น G ด้วยเลือกได้เลยว่าเราจะน้ำลายสอชั้นไหนเราจะน้ำลายสอกับร้านไหนแต่ว่าวันนี้เนี่ย list ที่ทาง The Mall ของเราเตรียมมานะผมเรียกได้ว่าท้องร้องและน้ำลายไหลตามอย่างแน่นอนเราไปเลยดีกว่าผมหิวมากวันนี้เมื่อคืนเตะบอลมาร้านแรกเลยครับ list แรกของเราวันนี้นะครับผมเทนโจซูชิ and ยากินิกุร้านนี้เนี่ยเขาเด่นเรื่องของวัตถุดิบดีๆพรีเมียมพรีเมียมนำเข้ามาเลยอย่างเช่นเนื้อจาก ยู เอส โฟกราตับห่านนะผมมีแซลมอนซาชิมิแซลมอนนี่เขานำเข้าจากนอร์เวย์เลยคือเรียกว่าวัตถุดิบพรีเมียมล้วนๆแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ด้วยร้านแรกก็เล่นผมแล้วทีมงาน
จัดเต็มเลย
แต่คือกินบุฟเฟ่อย่างนี้มันต้องมีเพื่อนไงมีใครเคยกินบุฟเฟ่คนเดียวไหมไม่มีแต่ว่าผมนี่แหละไป มันพรีเมียมจริงคุณผู้ชมผมไม่รู้จะเริ่มจากไหนก่อนดีเลยนี่คือเนื้อพรีเมียมวากิวกับใบโฮบะนะครับผมคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าใบนี้คืออะไรใบนี้เนี่ยเป็นใบโฮบะซึ่งมันไม่ได้มีไว้กินครับผมแต่ว่าเวลามันโดนความร้อนเนี่ยมันจะมีกลิ่นของเขากลิ่นเขาจะเป็นแบบใบไม้หอมๆฮะแล้วพอย่างเนื้อมันจะได้ซึมซับความหอมของใบมาด้วย มาแล้วครับผมชิ้นแรกว้าวทีมงานบอกวันนี้อารมณ์ดีจังเลยข้างในเขาจะมีแบบอิกุระมีไข่ปลาแซลมอนมาให้ด้วยนะฮะ มันมีกลิ่นหอมใบโฮบะอ่อนๆจริงครับผมแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยมันนุ่มแล้วก็แบบมีมันแทรกของเนื้อครับข้างในมีอิกุระด้วยมันก็เพิ่มความแบบเปาะแปะเพิ่มรสชาติเข้าไปในปากอีกโหนี่ดีอะ ชอบเนื้อเขานะฮะเวกูดละลายในปาก อ่ะเรามาดู part ซูชิกันบ้างดีกว่า เขามีซูชิแบบหลากหลายมากเหมือนกันครับผมมีตั้งแต่แบบแซลมอนซาบะมีถึงโอโทโร่เลยนะครับผมอันนี้คือโฟกรา bamboo roll นะครับผม Feel เนี่ยข้าวเขาแบบทำมาหนึบหนึบเหนียวเหนียวดีมันทำให้แบบรสชาติเข้มข้น อันนี้คือยำมะยงชิดกุ้งลายเสือนะผมก็คือเป็นกุ้งลายเสือทั้งตัวนี้นะแล้วเขาก็ไปย่างนะครับผมแล้วก็เอามายำกับมะยงชิด อืมยำอร่อยสั่งมากินก่อนเลยอันนี้คือเรียกน้ำย่อยได้ดีมากแบบมันหวานหวานเผ็ดๆแล้วกุ้งก็คือดีมาก เด้งๆเลยกุ้งสดมากคือเมนูมะยงชิดเนี่ยจะมีถึงแค่พฤษภานี้นะครับผมอันนี้คือโฮตาเตะแซลมอนภูเขาไฟชีสครับผมชื่อยาวมากอุ้ย โหให้ตายเถอะ ความหอยโฮตาเตะเด้งๆหน่อยนะฮะแซลมอนชีสแล้วก็ซอสเขาเป็นซอสแบบซอส spicy อ่ะนัวมาก การกินให้เยอะเนี่ยเล็กสอนเลยการกินให้จุกินให้เยอะนะผมห้ามหยุดกินการหยุดกินมันทำให้เราอิ่มขึ้นไปอีก ของขวัญของเราคือไอศครีมมะพร้าวอ่อนมะยงชิดและ crumble เป็นเชอร์เบตเลยนะครับผมไม่ใช่ไอติมแบบกะทินะไอติมน้ำมะพร้าวเลยอ่ะ ไอติมอร่อยมากไอติมแบบคือมะพร้าวอ่ะตะโกนอ่ะ ถึงเวลาที่เราต้องมาเลือก Great Food กับ Good Taste ครับผม Great Food เนี่ยผมให้ไบโอบะเนื้อวากิวเขาแบบเนื้อมันนุ่มๆ เด้งๆ แล้วก็มีมันแทรกสู้ฟันมากๆไบโอบะเขาช่วยให้แบบเนื้อมันหอมขึ้นจริงๆนะครับผม Good Taste เนี่ยยากมากเพราะว่ามัน Good Taste หมดเลยให้อันนี้แล้วกันโฟกรา bamboo roll ครับผมเพราะว่ารสชาติแบบเข้มข้นมากแล้วก็ตัวโฟกราแบบละมุนลิ้นมากๆนะครับผมอีกสี่ร้านก็คือไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหม อ่ะไปเดี๋ยวเราไป list ที่สองกันขอกินอีกคำสองคำได้ไหม list ที่สองของเราครับกินข้าวไม่กินหวานไม่ได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน After You นะครับผมร้านนี้เนี่ยเล็กเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยรู้จักเคยกินเคยผ่านตาผ่านหูผ่านปากมาแล้วบ้างแล้วแหละแต่ว่า เขาชอบมีอะไรใหม่ๆออกมาตลอดซึ่งวันนี้อะไรใหม่ ไม่มีมุกอ่ะเข้าครับ ตัวนี้ครับผมอันนี้เป็น Thai tea คากิโกริครับผมถ้าให้พูดง่ายๆคือน้ำแข็งใสรสชาไทยแต่คากิโกริของ After You นะสิ่งที่เล็กชอบที่สุดนะคือเนี่ยตัวครีมข้างบนเขาอะ คือมันจะไม่ใช่วิปครีมเฉยๆคุณผู้ชมมันเป็นครีมที่เข้มข้นมากๆแล้วมีรสชาติแบบเค็มนำหวานนิดๆเพื่อให้กินกับของหวานอื่นๆได้แล้วมันจะลงตัวนะครับเนื้อมันแบบนุ่มฟูบางเบากินแล้วรู้สึกไม่อ้วนข้างในมีเฉาก๊วยด้วยนะนี่ต้องกินได้ถึงข้างใน เฉาก๊วยดีเอามีขนมปังด้วย อืม อืมนี่อร่อยมากเปิดต่อมรับรสใหม่สตรอเบอรี่ limeade นะครับผมคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยิน lemonade lemonade มันคือเลมอนไงอันนี้เป็น limeade ก็คือเป็นน้ำสตรอเบอรี่ครับผมผสมกับมะนาวโซดาแล้วแบบทุกอย่างมันตะโกนออกมาหมดเลยแบบสตรอเบอรี่มะนาวโซดาตะโกนออกมาหมดเลยก็คือแบบสดชื่นสุดๆอ่า
สดชื่นตะโกนนะ
เมนูต่อไปของเราคือ cheddar cheese toast ครับผมข้างบนเนี่ยมาด้วยชีสแบบพูนพูนตุ้มๆแล้วก็ยังไม่ทิ้งลายความฉ่ำเนยด้านในของเขาครับผมชิ้นที่อร่อยที่สุดอ่ะมันคือตรงกลาง ความฉ่ำเนยคุณผู้ชมวันนี้มันมาอุ่นๆน่ะเนยเค็มๆหอมๆขนมปังกรอบๆนุ่มๆมากับชีสเข้มข้นกินกับไอติม อร่อยมาก กินทั้งก้อนทั้งได้เลยอะ Dalgona Dirty นี่เป็นเมนูกาแฟครับข้างบนมีน้ำตาลแผ่นนะครับผมส่วนข้างในก็มีเป็น feel ไอติมเป็น granita นะครับเป็นเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆครับผมมี texture น้ำแข็งนิดนึงอะเป็นรสนมๆหน่อยไอตัวนี้อร่อยน้ำตาลข้างบนเนี่ยตอนแรกเลยนึกว่ามันจะแข็งแบบแข็งเหมือนทอฟฟี่เลยแต่จริงๆมันคล้ายๆแบบมีความคุกกี้คุกกี้นิดนึงคุกกี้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 กุ๊ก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 แล้วก็กาแฟหอมมากอันนี้ให้เป็น Great Food เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ใครก็ทำได้อะเกล็ดน้ำแข็งของเขามันมีความพิเศษถูกไหมครับแล้วก็ตัวครีมข้างบนก็มีความพิเศษกว่าที่อื่นอร่อยมากนุ่มฟูมากส่วน Good Taste ก็คงเห็นอยู่แล้วว่ากินอะไรไปเยอะสุด cheddar cheese toast ครับผมเนี่ยเลยกินคนเดียวหมดก้อนได้เลยมันเหมือนข้าวผสมหวานในจานเดียวกันนะมันทำให้มันไม่เลี่ยนจนเกินไปแล้วแบบมันนัวชีสมันนัวมากมันสามารถกินแบบกินได้โดยไม่หยุดอะ
มากับแก๊งอยากจะสั่งอะไรให้แก๊งไหม
อ่ะทีมงานบอกว่าให้สั่งอะไรให้เพื่อนดื่มหน่อยน้ำเปล่าสองขวด <laughs> ก็คือเอามะยงชิดปั่นกับโบบาฮ่องกง อะไรเจ็ดแก้ว
อย่างละเจ็ด ก็มาเป็นแก๊งอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราสั่งให้ทีมงานแล้วเดี๋ยวไป list ที่สามกันครับผม list ที่สามของเราครับผมทีมงานก็ใจร้ายอีกแล้วให้ผมมาบุฟเฟ่ต่อและตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน ยู เอ็น ไอ Premium Suki Buffet นะครับผมคือร้านนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นร้านสุกี้ที่เขาตั้งใจอยากให้ทุกเมนูเนี่ยเป็นอาหารสำหรับคนที่เรารักเพราะฉะนั้นต้องอร่อยด้วยและต้องสุขภาพดีด้วยเล็กไม่เคยกินนะร้านนี้แต่เป็นไงเข้ามาเลยครับผม เนื้อวากิวภูเขาไฟมาแล้วค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอ้เล่นเองหมดเลยอ่ะร้าน ยู เอ็น ไอ Premium Suki Buffet เนี่ยครับเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะผมซึ่งราคาก็มีหลายราคาเหมือนกันเริ่มตั้งแต่ สี่เก้าแปด บวกบวกไล่ไปจนถึง หนึ่งสามเก้าแปด บวกบวกนะครับผมวันเนี้ยผมมาคนเดียวแต่ผมก็สามารถกินได้เพราะว่าร้าน ยู เอ็น ไอ เนี่ยเขามีเป็นหม้อแบบนี้ครับผมเป็นหม้อเดี่ยวนะครับผมสำหรับหนึ่งคนไม่ว่าจะมากี่คนเราก็ไม่ต้องไปแย่งกับใครนะฮะแล้วก็สามารถแยกน้ำซุปทุกอย่างจัดการได้เลยแล้วที่เนี่ยดีมากเล็กดินว่าเขามีน้ำซุปแบบหลายอย่างมากขออนุญาตอ่านนะคุณผู้ชมซุปต้มยำมันกุ้งน้ำข้นซุปหม่าล่าซุปน้ำดำซุปกระดูกหมูซุปทรัฟเฟิลซุปหูฉลามซุปเป่าฮื้อซุปชาบูซุปเห็ดหอมตอนนี้เขามีน้ำซุปที่เรียกว่าเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเพิ่มขึ้นมาครับผมแต่วันนี้ที่เราจะลองเนี่ยจะมีซุปต้มยำมันกุ้งน้ำข้นนะครับผมซุปน้ำดำซุปทรัฟเฟิลและซุปก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มอีกเจ็ดแบบอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดเตายังไงอ๋อตรงนี้ระหว่างที่เรารอน้ำซุปเดือดนะครับผมตอนนี้ที่ร้าน ยู เอ็น ไอ Premium Suki Buffet เนี่ยเขามีเมนูกินเล่นครับผมทันกระแสมากนั่นก็คือผัดงอแงฮะแต่ว่าเขาเปลี่ยนเส้นใหญ่เป็นวุ้นเส้นญี่ปุ่นแบบนี้ครับผม อืม ไม่ใช่ของกินเลยแล้วคุณผู้ชม นี่คือคานิมิโซะแบบย่างนะเนี่ยก็คือสามารถต้มนู่นต้มนี่แล้วมา dip ได้เหมือนกัน ส่วนนี้ก็เป็นคานิมิโซะซึ่งเป็นสูตรเดียวกันนะผมเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับผมที่เอามาหนีบไว้ในหม้อก็ได้เหมือนกันครับผม เรามาเริ่มที่เนื้อคาราร่าวากิวนะผมนี่ผมเคยได้ยินครั้งแรกนะ ลายสวยมากนะฮะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อวากิวมาจากออสเตรเลียครับผมเขาบอกได้รางวัลด้วย ลองแบบ basic ก่อนแล้วกันเนาะกับน้ำดำอันนี้ผมจะชิมแค่เนื้อก่อนเพราะว่าผมไม่เคยกินตัวคาราร่าวากิว อืมเนื้อหอมมากอันนี้อืมเข้าปากปุ๊บกลิ่นเนื้อตีเข้าไปเลยอ่ะแบบกลิ่นเนื้อหอมมากสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อนะอันนี้อยากให้ลองจริง อืม ซุปเตี๋ยวเรือคือก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้ซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเขาเข้มข้นอยู่แล้วนะเป็นแบบมีความหวานอมเปรี้ยวเค็มๆนิดนึงนอกจากเนื้อคาราล่าวากิวแล้วนะผมเขายังมีเป็น ยู เอส Prime Chuck Eye Roll นะครับคราวนี้เราจะมาลองกับน้ำซุปทรัฟเฟิลครับ อ่าซุปทรัฟเฟิลหอมเป็นแบบ feel ทรัฟเฟิลแล้วก็มีความพริกไทยตัวนี้เราจะลองจิ้มกับคานิมิโซ dip สูตรของทางร้านนะฮะไอ้อ้วนเอ้ย คานิมิโซะเขาอร่อยมากครับผมมันนัวมันไม่เข้มข้นเกินไปครับผมซุปต้มยำมันกุ้งนะฮะ อ่า โหนี่ผมชื่นชมร้านจริงๆเลยคือน้ำซุปทั้งสี่อย่างอร่อยหมดเลยแล้วแบบ รสชาติสุดทางเป่าฮื้อเย็นซาชิมินะครับผมจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ คล้ายๆปลาหมึกแต่มันหอมกว่าแล้วก็ texture มันแน่นกว่าเหมาะกับการกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมากเรามาชิมกุ้งเด้งทัฟเฟิลก่อนหอม โอ้พอกัดเข้าไปคือกลิ่นทัฟเฟิลชัดมากนะฮะ เด้งจริงเด้งจริงเห็นไหมร้าน ยู เอ็น ไอ Buffet นะครับผมเขากินได้สูงสุดถึงสองชั่วโมงเลยนะฮะนี่มา มาป้อนมา
ร้อนไหม โหดูควันดิ
กินแบบไม่เป่าไง
โอ้โหเพื่อนรัก
เพื่อนรัก
เพื่อนรัก เอาอีกด้วย
โอเคโอเคครับได้ครับจะได้ช่วยยืนยันว่าเนื้อคาราล่าเขาอร่อยมาก กลิ่นเนื้อแตกต่างเลยฮะ
ร้อน
อ่ะเพราะฉะนั้นเปิดไปเลยครับผม Great Food นะผมที่เล็กอยากจะมอบมงให้เลยสำหรับร้าน ยู เอ็น ไอ นะก็คือตัวคาราร่าวากิวนะฮะคำแรกที่กินเข้าไปมันประทับใจเลยโดยที่ไม่จิ้มนะประทับใจในตัวกลิ่นของมันใน texture ของเขาอะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่มานะฮะเราสั่งเป็นเซตหนึ่งสามเก้าแปดนะฮะเอาให้หมดร้าน อันนี้อร่อยมาก ส่วนเมนู Good Taste นะครับผมเล็กยกให้ตัวคานิมิโซะครับผมที่เขามีทั้งเป็นแบบเป็นกระดองมาย่างแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นแบบ dip ลงไปในหม้อน้ำซุปแบบนี้ครับผมอย่างที่บอกเขาไม่เหมือนคานิมิโซะที่อื่นครับผมคือเขาทำเองกันจริงๆอยากให้ลองสั่งอยากให้ลองชิมด้วย แป๊บนึงนะคุณผู้ชมก่อนไป list ที่สี่เนี่ยเล็กขอคาราล่าอีกสักหนึ่งชิ้น ไปก็ได้ไป list ที่สี่ครับผม list ที่สี่ของเราครับผมโอลิโนะครับผมร้านนี้เป็นร้านชาและร้านเครปเขามีทั้งเครปร้อนแล้วก็เครปเย็นซึ่งร้านนี้เนี่ยแป้งเขาเป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้านเลยซึ่งเขาท้าด้วยให้ลองกินแป้งเปล่าแค่แป้งเปล่าๆก็อร่อยแล้วไม่เชื่อเข้าไปดูเลย นี่คือเมนูใหม่ของทางร้านโอลิโนเมนูจักรพรรดิสิ่งที่เขาบอกว่าจักรพรรดิเนี่ยก็คือท็อปปิ้งข้างบนครับผมเป็นวัตถุดิบพรีเมียมจากไต้หวันมาทั้งหมดเลยฮะเมนูแรกเป็นชาข้าวหอมจักรพรรดิครับผมแก้วเนี่ยมีท็อปปิ้งหมดห้าอย่างนะครับผมคือไอยู brown sugar นะครับผมพุดดิ้งไข่ taro ball คาราเมล peanut นะครับผมแล้วก็ไอ้เต้าไข่มุกข้างล่างผมขอชิมชาก่อนดีกว่า โอ้อันนี้หอมมาก หอมมากแล้วก็แบบหวานอ่อนๆครับผมเออดีอันนี้กินแล้วไม่รู้สึกอ้วนเลยลำดับถัดไปขอเบิกตัวคุณ คุณคือไต้หวัน brown sugar จักรพรรดิอย่าบอกสิรู้พี่รู้ ชาหอมจังเลยอ่ะกลิ่นชาหอมมากอ่ะ พุดดิ้งไข่ เป็นพุดดิ้งแบบเนื้อหนึบหนับนะ พุดดิ้งไข่อร่อยมากมาที่เครปเย็นดีกว่าอันนี้คือเครปเย็นจักรพรรดิเครื่องเนี่ยก็คิดว่าคล้ายๆกันก็คือจะเป็น taro ball นะครับผมตัวคาราเมล peanut พุดดิ้งไข่ไข่มุกแล้วก็วิปปิ้งครีมอ๋อข้างในมีไอติมด้วยครับ แป้งเขามีความแบบหนุบๆไม่เหนียว คือตัวแป้งก็อร่อยนะแต่เล็กไม่รู้ทำไมแบบด้านในเขามันมันกินแล้วมันหยุดไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมแย่แย่แย่มากเลยไม่ดีเลย เครปเย็นจักรพรรดิอร่อยมากเขาบอกว่าเขามั่นใจมาก proud to present มากเรื่องแป้งเครปของเขาว่ากินเปล่าๆก็อร่อย สำหรับแป้งเครปนี่เรียกว่ากรอบมากนะ มันเหมือนคุกกี้แล้วอะก็อร่อยจริงอะ Great Food ให้เป็นเครปเย็นแล้วกันครับผมวัตถุดิบพรีเมียมพอมันได้ตักกินมีไอติมมีแป้งเครปชมอร่อยไม่หยุดเลยอะ Good Taste เนี่ยเรียกแค่นี้เป็นรสชาติแบบหวานอ่อนๆหอมๆสดชื่นสดชื่นที่เล็กชอบด้วยก็เลยยกให้ชาข้าวหอมจักรพรรดิเป็น Good Taste ครับผมโอเคไปเลยไหมลิซี่ฮะ ไป อารมณ์ดีไหมวะ และ list สุดท้ายของเราในวันนี้ครับผมคือร้านยากินิกุไลครับผมคือร้านนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นร้านโปรดของเล็กครับผมเป็นร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นครับผมและร้านนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องการเสิร์ฟเร็ว tasty quick value ครับผมก็คืออร่อยด้วยเร็วด้วยแล้วก็ราคาดีด้วยจะมาคนเดียวมาหลายคนได้หมดเลยครับมีโต๊ะแบบแยกนั่งคนเดียวก็มีครับผมแต่จะเสิร์ฟเร็วสามนาทีจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เข้าไปดูกันครับ โอ้โห มาแล้ววิธีการสั่งเขาจะให้เป็นบิลมาสแกนแล้วก็สั่งผ่าน คิว อาร์ code ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเร็วมาก ร้านนี้นะฮะเขาจะมีให้เลือกเป็นแบบเซตที่ในเซตเนี่ยจะมาเป็นเนื้อหนึ่งจานนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับข้าวน้ำซุปกิมจิ หรือสลัดผัก แล้วก็จะมีแบบ à la carte ให้สั่งด้วยฮะคือเนี่ยเล็กชอบมากมันเป็นอะไรที่ตามคอนเซปต์เขาอะอร่อยเร็วแล้วก็ราคาดีอ่ะเซตที่เราสั่งมาในวันนี้นะฮะ Like Set นะครับผมประกอบไปด้วยเนื้อตรงนี้คือ short plate ครับผมแล้วก็อันนี้คือเนื้อฮารามิครับผมอันนี้แล้วก็มีลิ้นวัวมาให้ครับผม เข้าร้านมาเราจะเห็นว่าจะไม่ได้กลิ่นควันเตาเขาดูดควันลงไปเลย แล้วก็ไม่มีกลิ่นติดตัวสามารถแบบออกมากินตอนกลางวัน แล้วก็ไปทำงานต่อเข้าออฟฟิศต่อได้ หรือว่ากินตอนเย็นแล้วก็ไปนั่งชิลอะไรอย่างนี้ต่อได้โดยที่ตัวไม่เหม็นครับผม เนื้อเราได้แล้วฮะพา แกหิวปะ รสชาติอาหารเขาอะทุกอย่างดีเนื้อดีหมักมาดีน้ำจิ้มอร่อยข้าวอร่อย จบแล้วมันคือแค่นี้เลยจริงๆอะคุณผู้ชมราคาไม่แพงเริ่มต้นที่เซตละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเอง อืม ส่วนที่เพิ่งลงไปนะผมเป็นวากิวสเต็กกับเนื้อ prime คารูบิ ซอส sea salt เนี่ยเรียกว่าเหมาะกับตัว prime คารูบิมาก แล้วก็อีกเซตหนึ่งของเราเนี่ยคือเป็นเนื้อหมูครับผมอันนี้เรียกว่าเซตทริโอบูตะครับผมเป็นเซตที่มีขายแค่ในไทยเท่านั้นครับผมเซตนี้สามชิ้นนี้นะครับผมมีสันคอหมูสันทองแล้วก็คุโรบุตะส่วนไหล่ครับผม อร่อย ตั้งแต่ดูซีรีส์เกาหลีมาหมูอร่อยขึ้นเยอะถูกกว่าด้วยใครที่แบบอยากประหยัดจากการกินเนื้อนะฮะลองไปดูซีรีส์เกาหลีแล้วคุณจะกินหมูอร่อยขึ้นจริงๆกินไม่หมดแล้วอ่ะมากินด้วยคนหนึ่งได้ไหมนี่ผมให้ชิ้นนี้เลยนี่คือวากิวสเต็กเขามีเตาแยกให้นะฮะรองรับได้หลายๆที่นั่งนะฮะ อร่อยแบบตะโกนให้ฟังหน่อย
อร่อย
เอออ่ะและตอนนี้ที่ยากินิกุไลนะครับผมเขามี festival อยู่เป็นซากุระ festival ครับผมเป็นซากุระคารุบิเซตกับซากุระ pork คารุบิเซตก็คือเขาจะได้ไดฟุกุอันนี้มาครับผมกับชาซากุระนะครับผม Great Food สำหรับเล็กเนี่ยให้ like set เพราะเล็กชอบกินเนื้ออร่อยแบบเข้าใจง่ายส่วน Good Taste เนี่ยยกให้กับชุดทริโอบูตะพูอร่อยด้วยเพราะว่านานๆทีกินหมู เพื่อจุใจมากเพราะว่า The Mall Life Store งามวงวานนะครับผมเป็นความสุขใกล้บ้านของเราคนรักการกินจริงๆนอกจากห้า list ที่เล็กมาวันนี้เนี่ยและอีกหลายๆ list ที่มาเมื่อสอง อี พี ที่แล้วอะนี่ยังไม่ครบนะคุณผู้ชมนี่เรารีวิวกันไปเป็น สิบ สิบล้านแล้วนะแต่ว่ายังมีอีกเยอะแยะมากมายจริงที่ The Mall Life Store งามวงวานที่นี่นะครับผมอย่าลืมชวน The Gang มากันครับผมกับการเปิดตี้หาของอร่อยนี้กินเสร็จช้อปปิ้งต่อช้อปปิ้งเสร็จแล้วกินต่อก็ได้เหมือนกันเรียกว่าครบจบที่เดียวจริงๆสำหรับวันนี้นะผม Make a List Eat with Alex ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะผมอย่าลืมนะฮะมีช่องทางการติดตามก็คือ Facebook กับ ไอ จี The Mall Thailand นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe กันด้วยที่ YouTube The Mall Group นะครับผมและส่วน อี พี หน้า Make a List Eat with Alex จะพาคุณผู้ชมไป ตะบี้ตะบันกินที่ไหนกันต่อนะฮะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> อิ่มมาก ขอตัวลาไปกับเพื่อนๆก่อนไป เพื่อน ไปช้อปปิ้ง ไป